อิสแบงกี้นะครับ
ผมมอสนะครับ
จาก Star Hunter ครับ
ครับผม
วันนี้ครับพวกเราเป็นไงบ้างเอ่ย
ครับผม
Y Star Challenge
วันนี้นะครับก็ได้มาเป็นส่วนหนึ่งของรายการนะครับ
อืม
ก็อยากบอกว่าสนุกมากเพราะว่าได้เจอแบบพี่ๆหลาย
อืม
ๆ คนเลย บางคนแบบเคยเจอผ่านๆแล้วก็ยังไม่มีโอกาสได้พูดคุย
อืม
วันนี้ก็คือเหมือนเป็นการละลายพฤติกรรม แล้วก็เริ่มสนิทกับพี่ๆเกือบทุกคนเลย
ใช่
ใช่ครับ
ก็คืออย่างที่เห็นเลยก็คือ Y Challenge เนาะก็จะมีแบบคู่ๆแบบซีรีส์ Y อะไรเงี้ยคือในวงการเดียวกันก็มาเจอกันก็เออ เคยผ่านงานกันแบบ แวบๆแต่วันนี้ก็มาเจอกันก็รู้สึกว่าเอ้ยทุกคนน่ารักหมดเลยอะเนาะอยากให้ทุกคนมาเล่นเรื่องเดียวกัน
เคยคุยกับมอสว่าเฮ้ยการที่เราเป็นนักแสดงอ่ะเราต้องมีเพื่อนนะ
อืม
วันนี้ได้มีเพื่อนแล้วดีใจมากแล้วผมสนิทกับทุกคนมากแต่ทุกคนสนิทกับผมไหมนี่อีกเรื่อง แต่ตอนนี้ผมรู้สึกสนิทกับทุกคนเลย ใช่
เราต้องทำอะไรบ้างกับรายการนี้ครับร้องเต้นให้ครบเลยเนาะ
อืมใช่ใช่
เขาบอกว่าให้ไปรอติดตามในรายการเพราะหลายๆอย่างเราเองก็ยังไม่รู้เพราะมันก็จะเป็น challenge ที่เขาแบบสร้างกฎกติกาขึ้นมาให้เราเซอร์ไพรส์ในรายการด้วยเพราะฉะนั้นก็อยากให้ติดตามในรายการครับผม
อืม
มีกดดันหรือหนักใจอะไรไหมแบบเจอ
โอ้โห
คือเหมือนกับมันเป็นเกมที่ต้องแข่งกันนั่นแหละเนาะ
เอาพูดตรงๆว่ากดดันไหมเหรอไม่ว่าขำๆชิวๆเพราะพี่ๆเขาก็บอกว่าเออแบบลุ้นเหมือนกันว่า <laughs> จะเจออะไรในรายการอะไรเงี้ยก็รายการเขาบอกมาว่าจริงๆมีร้องเต้นเล่นทั่วไปแต่เขาจะบอกว่าจะมีเซอร์ไพรส์ทุกสัปดาห์อะไรเงี้ยฮะแล้วก็เออลุ้นเหมือนกันว่าจะมีอะไรเกิดขึ้น
เงินรางวัล1 ล้านบาท
ไม่จริง
ไม่จริงนี่พูดเล่นครับ
แต่พอกับพี่กงพี่ก๊อฟด้วยเรามีแบบเก่งขามแบบเป๊ะของพี่ก๊อฟอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> อืม เป๊ะไหมเหรอวันนี้เขาก็มาคุมนะฮะวันนี้เขาก็มาคุมก็ ประมาณหนึ่งแล้วกันวันนี้ยังไม่เยอะเท่าไหร่เดี๋ยวรอดูว่า ถึง EP 8แล้วจะขนาดไหนนะ
เออที่แบงค์ครับเป็นไงบ้าง
หมายถึงอะไรครับ
พี่ก๊อฟร่วมงานกับพี่กงพี่ก๊อฟผู้กำกับ
<laughs> อืม
ฝีมืออะไรอย่างเงี้ย
หมายถึงอะไรนะครับ
ร่วมงานกับพี่กอฟพี่กอฟ
อ๋อ
อืม
อาจจะแบบเนี้ยบ
อืม
ไม่เลยพี่เขาก็แบบโอเค
น่ารักน่ารัก
ผมรู้สึกว่าเวลาเราทำงานกับใครที่แบบมืออาชีพอ่ะเราจะซึมซับอะไรจากเขาแล้วเราก็เหมือนแบบจะเก่งขึ้นในทุกๆวันอะไรเงี้ยครับพอเราทำงานกับคนที่เขาเก่งมากๆเขาก็จะสอนทักษะอะไรต่างๆทำให้เราแบบเขาเรียกว่าฝึก
อืม
ฝึกให้เราเก่งขึ้นใช่
อืม
ไม่เก่งเลยแบบ happy มาก
เอาให้ฝากก่อนจะได้ชมกันเมื่อไหร่อะไรตอนไหนครับกับรายการนี้
ก็รายการนี้นะครับมีทั้งหมด 160,000 ตอน
จาก
สามารถรับชมได้
เอ
ตาบอด
วัน้นี้ตอนนี้
ยเอาจริง
<laughs> มีทั้งหมด 8 ตอนนะคะอันนี้เริ่มจริงแล้วนะ
ๆครับผม
<laughs> มีทั้งหมด 8 ตอนนะครับ ก็เขาเรียกว่าก็จะมีความสนุก เขาเรียกว่าจะเป็น challenge ที่มีการแบ่งทีมสีแดง สีน้ำเงินอะไรเงี้ยแข่งกันทุกๆ EP ก็เดี๋ยวมาร่วมเชียร์กันว่าในแต่ละ
อืม
EP เนี่ย challenge จะเป็นอะไร แล้วก็ใครจะเป็นผู้ชนะ
ใช่
คนแพ้จะมีบทลงโทษไหมอะไรเงี้ยก็ฝากให้ติดตามในรายการครับผม
ครับผมก็ Y Universe เอ้ย เฮ้ย
น่าเสีย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไม่ใช่
Y Star ฮะพูดผิดครับพูดผิดครับผมขอโทษครับผม Y Star นะฮะผ่านช่อง GMM 25นะครับผม
ใช่ครับ
อืม
ก็ฝากมอสแบงค์ด้วยนะครับ ไม่รู้ว่าจะยังไง แต่ก็สู้เต็มที่
ก็ไปรอดูว่าคู่ไหนเขาจะแบบ รุนแรงขนาดไหนนะก็อยากจะให้คนติดตามรายการนะฮะ
แต่คู่เราก็ไม่แพ้คู่อื่นแน่นอน
อะไรนะครับ
คู่เราก็ไม่แพ้คู่อื่นแน่นอน
เดี๋ยวไป train ก่อนฮะตอนนี้เดี๋ยวต้องไปซ้อมมวยก่อน มันจะมีแม่ไม้มวยไทยนิดนึงฮะมันได้ยินกระซิบมานิดนึง
จริงเหรออย่างพอไม่ไม้มวยไทยที่มอสก็คือได้เลยแล้วหุ่นเนาะตอนนี้เนาะ
เฮ้ย
ใช่นี่หุ่นเขาแซ่บมาก
นี่จะต้องเป็นไข่
วันที่ 26 นะครับ เปิดตัวซีรีส์
เอ้ย จะได้เห็นหุ่นแซ่บๆของแบงค์
อืม
ของเธอสิไม่ใช่ของฉัน
อะไรอ
คือตอนนี้ยังไงหุ่นของพี่มอสยังไงที่
เออ
ก็ถ้าเต็ม 10 ตอนนี้ให้ 9
ก็ โอ
แล้วอีกหนึ่งล่ะ
้
อีกหนึ่งทดไว้ก่อน
เออ
คือเราพอใจหรือยังหรือว่าเรา
ยังเลยฮะยังเลยตอนนี้ ได้ประมาณ3 เต็ม 10ที่ตัวเองตั้งไว้
อ๋อ
ใช่
ตั้งไว้สูงเกิน
ตั้งไว้สูงไหม จริงๆอยากหุ่นดีมากๆนะตอนนี้ก็มาได้นิดนึงแล้วก็โอเคอยู่ฮะ
เออพี่แบงค์เรายังไงกับหุ่นของเขาที่เราก็มีไปคอมเมนต์นู่นนี่นั่นอะไรอยู่นะ
เราอยู่ด้วยตลอด หมายถึงว่าเวลาไปฟิตเนสอะไรเงี้ย
อืม
เราก็ให้กำลังใจอยู่ข้างนอก
อยู่ด้วยกันตลอด
เกาะกระจกฮะแปะกระจกอยู่แบบเรายกไปก็ อย่างนี้
ก็คือเขาก็แบบ
ใช่
perfect แล้วในที่เราเห็น
ใช่เขาจริงๆไม่ว่าเขาจะไม่ออกกำลังกายเขาก็ดีอยู่แล้ว แต่แค่ว่าพอเขาดูแลสุขภาพอะไรเงี้ยมันก็เป็น inspire กับทุกคน
อืม
แล้วเขาก็หุ่นดีขึ้น แล้วก็ พูดไปคนอาจจะไม่เชื่อถอดเลยแล้วกัน <laughs> รอ
เฮ้ย
เลยรอเลย
ใจเย็นใจเย็น
พูดไปคนอาจจะไม่เชื่อก็รอติดตามได้ในวันที่ 26 นี้อุ้ยแต่นี้เรามางานนี้เราขายงานนี้ก่อน
อืม
เอออันนี้ก่อน
อืม
เราจะขายซีรีส์เราอย่างเดียวเลย
เออคือมีแพ็คไหมมีแพ็ค
อืม
อะไรนะครับ
เรามีกี่แพ็คตอนนี้
ตอนนี้จับดูก็200,000ก็แพ็ค
อุ้ย เป็นซิกแพคสิเออมีหกชิ้นก็พอหกชิ้น
สองแสนหรอ
ไปรอดูใน pilot ดีกว่า
อืม
ที่จริงมันต้องฟิตให้มันใหญ่อะไรกว่านี้ไหมเป็นกล้ามแบบเป็นอะไรอย่างเงี้ยไหม
คือผมอ่ะไม่ชอบให้เขาตัวใหญ่กว่านี้แต่ชอบให้หุ่นชัด
ใช่เขา
รู้สึกว่าถ้าตัวใหญ่กว่านี้จะแบบด้วยความที่เราเรียนแฟชั่นเราอยากให้แบบของเรามันใส่เสื้อผ้าสวย พอเราตัวใหญ่เกินไปบางทีใส่เสื้อผ้าไม่สวย
อืม
แล้วเขาเป็นเขาเรียกว่าพรีเซนเตอร์แบรนด์เราไงเราก็เลยต้องแบบให้เขาหุ่นแบบใส่เสื้อผ้าสวย
ใช่เขาบอกพอแค่นี้แหละไม่ต้องใหญ่แล้วแต่ผมอยากได้ใหญ่กว่านี้ไงฮะเวลาถอดมามันจะบึกบึก
แบง พี่แบงค์มีไหมจะฟิตอะไรไหมหรือเราก็
ผมเหรอ
เราก็มีแบบ
ตอนนี้มี passion ว่าแบบจะกลับมาดูแลสุขภาพแล้วก็จะมาออกกำลังกาย
อืม
ใช่ครับ
ตอนนี้นะ
มี plan อยู่
ตอนนี้นะ
ใช่พรุ่งนี้ไม่ละ
จะ train ไหมจะ train ให้ไหม
เทรนไหมเหรอเขาห้ามเล่นเขาห้ามเล่นกับผมฮะไม่ตีกัน
ไม่เขาบ่น ผมทำอะไรก็ผิดไปหมดตอนแบบยกนี้ก็ผิดละทำอันนี้ผิดทำนั้นผิดอะไรเงี้ยก็เลยแบบหยุดเล่นด้วยกันไม่ได้
อืม อืม
ตีกัน
น้ำหนัก5ยก2มือ
อ่ะมา
<laughs> เอ้า ให้ยกกี่มือ
อ่ะโปรโมทธุรกิจเราหน่อย
อ่ะ
อะไรนะครับ
โปรโมทธุรกิจ
ธุรกิจเหรออุ้ยใจดีมากเลยอ่ะขอบคุณนะครับ
ห้ามตัดออกนะ ยังไงจ๊ะ
Vanity Club Exclusive Society นะครับ เปิดแล้วที่โซน Comma and Central นะครับ เป็นช็อปที่ผมกับหมอเนี่ยก็คือตั้งใจทำมาก
อืม
ๆ คือ เราตั้งใจทำแบรนด์นี้ออกมาให้แบบเป็นเขาเรียกว่าเป็นแบรนด์ที่สามารถสร้างอาชีพให้กับพวกเรา แล้วก็ให้กับพนักงานในบริษัทเราได้ คืออยากให้ Vanity Club มันเติบโต แล้วก็เป็นที่ชื่นชอบกับทุกคน ใครผ่านไป
อืม
Central World ก็ฝาก แวะเวียนมาได้นะครับ แล้ววันนี้ก็แอบให้ พี่การพี่คชาใส่ วันนี้หยิบมาเยอะมากกะว่า
แอบนะฮะ แอบ
พี่ครับชอบเสื้อหรือเปล่าเอาไปใส่ไหม
เออทิ้งเงี้ยเล่าคล่องชะ
เออแต่
ขายของไง
ผลกระแสตอบรับก็คือดีเลย
ดีดีฮะดีครับผม
ขอบคุณจริงๆอยากขอบคุณแฟนๆ ทุกคนมากเลย คือวันแรกที่เปิดช็อปคือโซเอาทุก item เลย ขอบคุณมากๆเลย ก็เดี๋ยวจะมีคอลเลกชันต่อๆไปก็จะไม่ทำให้ผิดหวัง
อืม
แฟนคลับก็คือเขาเรียกว่าอะไรอะเรียกร้องมาว่าอยากให้มี feel นี้ feel นี้อะไรเงี้ยเราก็จะมีอัปเดตทยอยมาเรื่อยๆอะไรเงี้ยครับ ก็ฝากด้วยนะครับ Vanity Club
แต่นี้ทั้งคู่ช่วยกันคิดตลอดนะว่าจะออกแบบเป็นคอลเลกชันไหนหรือว่าอะไรออกมา
อ่า
อ๋อตอนนี้ผมออกแบบคนเดียวส่วนเขาแบบแปะสติกเกอร์ออกเหล็กอะไรเงี้ยก็เป็นเขา
อืม ก็ปรึกษาบ้าง
อันนี้พูดจริงนะ
ก็ปรึกษาบ้างนิดหน่อย
คือมีอยู่ช่วงหนึ่งอาทิตย์ที่เราแบบต้องซ้อม fan meeting ฝรั่งเศสใช่ไหมครับ แล้วเรามีเวลาแบบน้อยมากๆ พอห้างอ่ะ เวลาเราจะเข้าไปทำร้านเราต้องไปทำหลัง4 ทุ่ม
ใช่
ก็คือหลัง4 ทุ่มเราก็เข้าไปทำร้านจนถึง7 โมงเช้าพอ7
ครับ
โมงเช้าอ่ะห้างจะแบบไม่สามารถทำได้แล้วก็ไปทำงาน
ครับผม
แล้วเป็นอย่างเงี้ยทุกวันจนป่วยหนักเลยใช่ เขาเก่งมากเขาทำให้ร้านทั้งหมดเกือบทั้งหมดอะเขาทำ
เออ
เราก็ยืนชี้เอานี้เอานั้น
เวลาคุยปรึกษากันคู่เราก็ไม่ได้มีแบบว่าขัดแย้งขัดแย้งบางคู่เขาอาจจะมีเวลาทำธุรกิจอะไรอย่างเงี้ยเออ
ขัดแย้งอยู่แล้ว100%
มีไหม
ขัดแย้ง
แต่ผมยอมไงฮะผมยอมอืม
ใช่ ขัดแย้งครับขัดแย้ง
ขัดแย้งไหม
ไม่แต่ว่าคือเราคุยกันไม่ใช่ความชอบของเราทั้งคู่เราคุยกันว่าแบรนด์มันควรไปทิศทางไหน
อืม
เอาแบรนด์เป็นหลักแล้วก็เขาเรียกว่าทำยังไงก็ได้ให้แบบ
ความเห็นเป็นรอง
ให้แบรนด์มันไปในทิศทางของมัน ไม่ใช่เอาความคิดเราเป็นหลักอะไรเงี้ยครับ
อืม
มันก็เลยออกมาโอเค ใช่ Vanity Club นะครับ
เอาให้ฝากให้ฝากไทยทีนึงตั้งอยู่ที่ไหนอะไรยังไงครับ
อะไรนะฮะ
อ่ะ
ก็
ของเรา
ใครที่อยากมีถุงผ้าสวยๆนะครับ มีเสื้อใส่สบายๆ มี
กางเกงอืม
กางเกงใส่แบบน่ารักน่ารักอะไรเงี้ย แล้วก็มี accessory ต่างๆ
อืม
ก็สามารถเข้ามาอุดหนุนได้นะครับ แบรนด์น้องใหม่ไทยดีไซเนอร์นะครับ ชื่อว่า Vanity Club Exclusive Society นะครับ สามารถเข้าไปสั่งซื้อได้ หรือว่าเข้าไปเดินช้อปปิ้งได้ที่
อืม
Central World นะครับ เป็นโซนเปิดใหม่ Comma and ชั้น1ครับ อุ้ยพูดคล่องมากเลยอ่ะเธอ
ชอบมากเลยขายของ
ไม่ติดขัดเลยสักนิด
ขายของอ่ะมอสมีอะไรจะเสริมไหมมีอะไรจะเสริมฝากไหม
งงไหมฮะงง อ๋อซีรีส์เหรอโอเคก็มีอีกหนึ่งอย่างที่อยากจะฝากนะครับผมก็อยากฝากซีรีส์พวกเราไว้ด้วยนะฮะก็จะมีเปิดตัว Line Up Star Hunter 26 นี้นะฮะก็
ใช่
อยากจะให้ทุกคนได้เห็นเร็วๆนี้ ก็จะมีซีรีส์หลาย ๆ เรื่องที่ค่ายพวกเรากำลังจะผลิตออกมานะฮะก็อยากจะฝากทุกคนไว้ด้วยนะครับผม
ใช่ครับ
ยิ่งใหญ่อลังการแน่นอนเดี๋ยวเจอกัน
ใช่ ใช่
มีคนเป็นพันฮะ
มีใครไปหรือเปล่าครับวันที่
แน่นอน
ไป
ไปใช่ไหมโอ้ยขอบคุณครับ
ไป
เดี๋ยวเราไปถามรายละเอียดอีกทีเนาะ
ได้เลย
ได้ครับ
ขอบคุณมอสแบงค์